สวัสดีครับวันนี้ก็ตามสัญญานะครับเราจะมาฝึกทำเรื่องของทะเบียนหนังสือออนไลน์นะครับเป็นทะเบียนคุมแฟ้ม โดยเราจะใช้ Google App ในการ สร้างการทำ ทะเบียนคุมแฟ้มนี้นะครับ แอปที่เราจะใช้ก็จะมี แอป Google Form และก็ Google Sheet นะครับ แล้วก็ยังจะมีส่วนของการทำ QR Code ด้วยโปรแกรมบริการของ กระทรวงสาธารณสุขนะครับ เริ่มต้นนะครับเรามาล็อก เราก็ทำการล็อกอินเข้า สู่ เว็บไซต์ Google ให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากล็อกอินเข้าสู่เว็บ Google แล้วนะครับเราก็จะ สามารถเลือก เข้าใช้งานแอปพลิเคชันของ Google ได้นะครับ ที่หน้าต่าง 9 ช่องนี้นะครับให้เราเลือกไปที่ Google Form หลังจากนั้นนะครับให้เราสร้างแบบฟอร์มเปล่าขึ้นมา1แบบฟอร์มนะครับ เสร็จแล้วตั้งชื่อแบบฟอร์มนะครับ หลังจากตั้งชื่อแล้วนะครับเราก็มา ทำหัวข้อนะครับ ตัวเลือก ข้อคำถามต่างๆที่เราจะใช้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ ให้มา ในส่วนของ ข้อคำถามนะครับเราก็จะใช้ตัว คอลัมน์ที่อาจารย์ชาญท่านได้ให้ แบบฟอร์มไว้นะครับ ครับจากตัวอย่างนะครับที่อาจารย์ท่านได้ให้ไว้นะครับก็จะมี หัวข้อต่างๆในนี้นะครับก็จะมีลำดับ มีหนังสือลงวันที่มีเลขหนังสือมีเรื่องอายุการจัดเก็บและหมายเหตุนะครับ ทีนี้ในส่วนของลำดับนะครับเราจะไป ทำการสร้างในส่วนของที่เป็น ส่วนของ Google Sheet ที่เป็นคำตอบของแบบฟอร์มนะครับ ในหน้าแบบฟอร์มนะครับเราก็จะทำการสร้าง หัวข้อตามนี้นะครับก็คือ1ก็คือเป็นเลข เป็นหนังสือลงวันที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ข้อถัดมานะครับก็จะเป็น เลขที่หนังสือ เลขหนังสือนะครับแล้วก็ ถัดมานะครับก็จะเป็นชื่อเรื่อง นะครับข้อถัดมาก็จะเป็น อายุการเก็บหนังสือ นะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นหมายเหตุนะครับตรงนี้ตรงหมายเหตุนี้เราก็จะใส่ เป็นไฟล์แนบมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนของรายละเอียดต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาตั้งค่าด้วยกัน แต่ก่อนอื่นนะครับ เราตรงนี้เขาให้เรามาดูการตั้งค่าก่อนว่าตรงนี้นะครับจะต้องไม่ถูกติ๊กให้เป็นแบบทดสอบนะครับ พอไม่ถูกติ๊กเราก็กลับมาที่การตั้งค่าข้อคำถามต่างๆนะครับ หนังสือลงวันที่นะครับ เราสามารถเลือกเป็น รูปแบบที่เป็นวันที่ได้เลยนะครับ แล้วก็กรณีนี้นะครับ หนังสือลงวันที่บางครั้งหนังสือประชาสัมพันธ์หรือหนังสือบางประเภทจะไม่มี วันที่ ลงวันที่มานะครับ เพราะฉะนั้นในตัวเลือกนี้เราก็ไม่ต้องติ๊กคำว่าจำเป็นนะครับ เลขหนังสือ ตรงนี้เราให้ใส่เป็นคำตอบสั้นๆไว้นะครับ แล้วก็เหมือนกันครับ ในส่วนของเลขหนังสือบางหนังสือบางประเภทอาจจะไม่มีเลขหนังสือมาด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ ไม่ต้องติ๊กในส่วนของจำเป็นไว้นะครับ ในส่วนของเรื่องตรงนี้นะครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับ ก็หนังสือทุกฉบับจะมีชื่อเรื่องมาด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ใส่ให้เป็น เลือกให้เป็น จำเป็นต้องใส่นะครับ อายุการจัดเก็บนะครับ ตรงนี้เราให้เลือกเป็นคำตอบสั้นๆนะครับ กรณีที่ หนังสือแต่ละประเภทจะอายุการเก็บไม่เท่ากัน ก็ให้เราแยกอายุจัดเก็บตามหมวดหมู่ของหนังสือนั้นๆนะครับ สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากคู่มือ5สของท่านอาจารย์นะครับ แล้วก็ในส่วนของหมายเหตุนะครับ ตรงนี้เราจะเลือกเป็นอัปโหลดไฟล์นะครับ แล้วก็กดปุ่มดำเนินการต่อไป แล้วก็จะขึ้นมาที่หน้านี้นะครับ เพื่อการแนบไฟล์นะครับที่เป็น รูปเล่มเอกสาร นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของ PDF หรือว่า รูปภาพนะครับ ทีนี้เราก็จะมากำหนดนะครับ อนุญาต ไฟล์บางประเภทเท่านั้น ให้เลือกเป็น PDF หรือว่ารูปภาพแค่เท่านั้นนะครับ สูงสุดจำนวนไฟล์สูงสุดเราให้แนบกี่ไฟล์ นะครับ ก็มาดูครับว่าถ้าเป็นรูปภาพเราอาจจะมี ได้มากกว่า 1 ไฟล์นะครับ แต่ขนาดไฟล์สูงสุดตรงนี้เราควรจะนะครับไม่ควรปรับสูงเกินไป เพราะว่าการปรับสูง ขนาดไฟล์สูงขึ้นไปนะครับ ก็จะทำให้ Google Drive ของเรานะครับ มันจะเต็มเร็วนะครับ โอเคครับ ในส่วนนี้ก็ต้อง เลือกนะครับจำเป็น ที่จะต้องแนบรูปภาพแนบไฟล์เข้าไปด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ไปเลือกนะครับในส่วนของ การตอบกลับนะครับ เพื่อสร้างแบบฟอร์ม Google Sheet ที่เป็นลิงก์คำตอบของเอกสารของแบบฟอร์มนี้นะครับ แล้วก็ให้เรากดไปที่ลิงก์ไปยังชีต หลังจากนั้นนะครับ ระบบจะสอบถามมาว่าเราจะสร้างชีตใหม่หรือว่าใช้เลือก Spreadsheet ที่มีอยู่นะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกเป็นสร้าง Spreadsheet ใหม่แล้วก็เป็นชื่อเดียวกับ แบบฟอร์ม แล้วก็เป็นวงเล็บการตอบกลับนะครับ จากนั้นก็กดที่สร้างครับ เมื่อทำการสร้างแบบฟอร์มมาแล้วนะครับ ให้ทำการแทรก แถวด้านบน 1 แถวโดย มากดที่ แถวที่1นะครับ แล้วก็คลิกขวาเลือกแทรกแถวด้านบนนะครับ ทีนี้ก็ มา ทำหัวตารางนะครับ ทำหัวตารางโดยการครอบคลุมดำนะครับ แถวที่1ตั้งแต่ คอลัมน์ A ถึงคอลัมน์ F นี้นะครับ แล้วก็ผสานเซลล์ จากนั้นก็ ทำเป็นหัวตารางนะครับ เราก็จะใส่เป็น ทะเบียนคุมแฟ้ม ตรงนี้จะเป็นแฟ้มค่าตอบแทนพิเศษ ผมก็จะใส่เป็นคุมแฟ้มค่า ตอบแทนพิเศษนะครับ หลังจากนั้นก็จัดรูปแบบ ข้อความให้สวยงามนะครับ เราอาจจะ ขยายขนาดตัวหนังสือตัวอักษรได้นะครับ ทีนี้เมื่อกี้ในแบบฟอร์มตัวอย่างนะครับ เราจะมีลำดับเข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นนะครับในตรงนี้เราก็จะแทรกอีกหนึ่งคอลัมน์นะครับ คอลัมน์ทางซ้ายเพื่อใส่เป็นช่องลำดับ ในช่องลำดับนะครับ เราจะ มาทำการ รันเลขลำดับเอง ด้วยตัวเองนะครับ เป็นการรันเลขแบบแมนนวลนะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ต้องใส่ สูตรหรือว่าไม่ต้องไปใส่ ตัวข้อคำถามในแบบฟอร์มนะครับ โอเคครับ หลังจากนี้เราก็จะได้ตัว Google Sheet แบบตอบกลับของแบบฟอร์มนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะทำการให้สิทธิ์นะครับ ให้สิทธิ์ ในการเข้าถึงแบบฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น แบบฟอร์ม เป็น Google Sheet หรือว่าตัวรูปภาพหรือไฟล์ที่ถูกแนบมากับเอกสาร แต่ละรายการนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะมาที่แบบฟอร์มนะครับ Google Form ก็คือกดไปที่เผยแพร่นะครับ แล้วก็ทุกคนที่มี กดเผยแพร่แล้วก็กดปุ่มเผยแพร่อีกครั้งนะครับ พอเผยแพร่แล้วเราก็มาคลิกเอา ลิงก์สำหรับ ผู้ตอบไว้นะครับ ตัวนี้เราสามารถคัดลอกไว้ได้นะครับ เราคัดลอกลิงก์เพื่อต่อไปนะครับ ลำดับถัดไปเราจะเอาลิงก์นี้ไปใช้ ในการสร้าง QR Code สำหรับ เข้ามากรอกข้อมูลแบบสอบถามนี้นะครับ อันนี้เราก็จะได้ลิงก์พูด สำหรับตอบคำถามมาแล้วนะครับ บันทึกไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มาที่ทะเบียนตัวที่เป็น Google Sheet นะครับเราก็ ใช้วิธีการแชร์นะครับเหมือนเดิม แล้วก็ให้สิทธิ์ก็คือ การเข้าถึงทั่วไปทุกคนที่มีลิงก์นะครับสามารถ เป็นผู้มีสิทธิ์อ่านนะครับเราก็คัดลอกลิงก์แล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็เตรียมลิงก์ไว้ครับ ทะเบียนหนังสือนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะไปสิทธิ์นะครับการเข้าถึงไฟล์แนบแล้วก็รูปภาพที่แนบเข้ามาในลิงก์นี้นะครับ เราก็ไปที่นะครับ Google Drive หลังจากนั้นนะครับในหน้านี้นะครับ ให้เรามาเลือกนะครับที่ เมนูนี้ครับ Drive ของฉัน นะครับ Drive ของฉัน เมนูทางด้านซ้ายมือนะครับ พอเลือกเสร็จนะครับ เราก็มองหาตัวโฟลเดอร์ที่ชื่อเดียวกับ แบบฟอร์มของเรานะครับ ในที่นี้นะครับก็จะเป็นทะเบียนคุมแฟ้มค่าตอบแทนพิเศษ ตัวนี้นะครับจะ เป็นโฟลเดอร์ที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยระบบอัตโนมัตินะครับสังเกตจาก ชื่อโฟลเดอร์จะตามด้วยคำว่า file response นะครับ ก็ให้เราไปเลือกนะครับการแชร์นะครับของโฟลเดอร์นี้ แล้วก็ เลือกนะครับการเข้าถึงทั่วไปจากที่ถูกจำกัดอยู่ก็ให้เป็นทุกคนที่มีลิงก์นะครับ ให้เป็นผู้มีสิทธิ์อ่านเหมือนกันนะครับ โอเคครับก็ตกลงไปหลังจากนั้นนะครับ ตัวระบบเราก็ แบบฟอร์มเราก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ โอเคครับทีนี้เรามาเข้าสู่ขั้นตอนของการทำ QR Code สำหรับการบันทึกข้อมูลและก็ QR Code ในการดูทะเบียนคุมแฟ้มนะครับ ให้เราค้นหาลิงก์ของ งาน ICT ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ที่ให้บริการการทำ QR Code อยู่นะครับ ง่ายๆก็คือเราค้นหาด้วย QR Code แล้วก็ MOPH ครับ ทีนี้ก็จะเป็นบริการอันแรกเลยที่แสดงขึ้นมาบน หน้า Google Search นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไป นะครับ ในนี้จะรวบรวมบริการที่กระทรวงสาธารณสุขให้บริการอยู่นะครับ เราก็จะใช้ในส่วนของ บริการจัดทำ QR Code นะครับ ตัวนี้เราก็คลิกไปที่เมนูได้เลย หลังจากนั้นนะครับสำหรับท่านที่ สมัครใช้งานตัวบริการนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาคลิก QR Code แล้วก็ล็อกอินด้วยอีเมลที่เราสมัคร ไว้ก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับ ส่วนท่านที่ยังไม่เคย สมัครใช้งานนะครับ ให้ทำการลงทะเบียน แล้วก็ใช้แอปพลิเคชันไทยดีนะครับ ในการล็อกอินเข้าไป พอล็อกอินเข้าไปแล้วนะครับ เขาจะให้ระบบ จะให้กรอกข้อมูลสถานเกี่ยวกับสถานพยาบาล และข้อมูลยืนยันตัวตนของบุคลากรนะครับ เข้าไปแล้วก็ หลังจาก ยืนยันการสมัครแล้วนะครับ จะมีข้อความตอบกลับทางอีเมลที่ท่านใช้ลงทะเบียนนะครับ โอเคครับ ในที่นี้ผมขออนุญาตไปที่ QR Code แล้วก็ ใช้อีเมลที่ผม ลงทะเบียนไว้ในการเข้าใช้งานเลยนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราได้นะครับ ล็อกอินเข้ามาในระบบบริการแล้วนะครับ เราก็มาทำ QR Code กัน นะครับ เมื่อกี้ที่เรา บันทึกไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลิงก์สำหรับ คนตอบก็คือลิงก์ Google Form นะครับ ที่จะใช้ในการสร้าง QR Code แล้วก็ คัดลอกแล้วก็มาวางในช่องใส่ URL นี้นะครับ แล้วก็กดสร้าง QR Code พอได้ QR Code เราทำการเซฟเลยครับ เซฟไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ แล้วก็ QR Code ก็ถ้าจะให้ง่ายนะครับ เราก็ ตั้งชื่อนะครับ ตัว QR Code ให้สื่อไปถึงว่า QR Code นี้เป็นของอะไรนะครับ ในที่นี้ผมขออนุญาตใส่เป็น G Form ย่อมาจาก Google Form นะครับ ทะเบียน แฟ้มค่าตอบแทน พิเศษ ตรงนี้ผมก็จะได้ QR Code ของ Google Form ที่เป็นการกรอกข้อมูลแล้วนะครับ แล้วก็กดบันทึก หลังจากเราได้ QR Code ของแบบฟอร์มแล้วนะครับ เราก็มาเอาตัวลิงก์ Google Sheet ที่เป็นทะเบียนนะครับ ทะเบียนหนังสือ มาทำ QR Code เหมือนกัน ก็ลบอันเก่าออกให้หมดนะครับ แล้วก็ วาง ลิงก์ตัว Google Sheet ไปนะครับ แล้วก็สร้าง QR Code หลังจากนั้นก็เหมือนเดิมครับ คลิกขวา Save Image As ทีนี้ก็เหมือนเดิมครับ ตั้งชื่อให้สื่อ เวลาเรานำไปใช้เราจะใช้งานง่ายนะครับ G Sheet ทะเบียน ค่าตอบแทน พิเศษ เรียบร้อยครับ ก็ จบในส่วนของ การ ตั้งค่า การสร้างแบบฟอร์ม การทำแบบตอบกลับ การ ทำ QR Code และการให้สิทธิ์นะครับของ แบบฟอร์มต่างๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำ QR Code ที่ได้นะครับ ไปปริ้นเป็นหน้าปก แล้วก็เอาไปเข้าแฟ้มไว้ได้เลยครับ